สวัสดีชาว The Texas Chainsaw Massacre ทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้นะครับเราก็มีกับตัวละครที่ชื่อว่า Sonny นะครับ โดยวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนั้นเล่น Sonny นะครับกับสายวิ่งนะครับที่บอกได้เลยว่าเป็นสายวิ่งที่น่าจะวิ่งได้นานมากเลยครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งสายจูกที่น่าจะทำให้ killer เนี่ยปวดหัวได้เลยนะ ซึ่งเซต perk ที่ผมจะพาทุกคนไปเล่นในวันนี้นะครับกับ Sonny นั้นจะมี perk อะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับสำหรับ perk แรกนะครับก็จะมีชื่อ perk ว่า Jump Start เนาะและ perk ที่สองนะครับก็จะมีชื่อ perk ว่า Slippery นะครับและ perk ที่สามนะครับ perk สุดท้ายนั้นก็จะมีชื่อ perk ว่า Extra Diff นะครับโดย perk แรกเนี่ยหรือ perk Jump Start นะครับความสามารถของมันนะครับเมื่อ Sonny วิ่งนะครับจะทำให้ Sonny เนี่ยเสีย stamina น้อยลงกว่าเดิมเนาะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับและ perk ที่สองนะครับหรือ perk Slippery เนี่ยความสามารถของมันนะครับเมื่อ Sonny มุดช่องนะครับจะทำให้ Sonny เนี่ยวิ่งเร็วขึ้นกว่าเดิมเนาะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับไปเลยเวลา เจ็ด วินาทีเนาะและ perk ที่สามนะครับ perk สุดท้ายนั้นหรือ perk Extra Diff เนี่ยความสามารถของมันนะครับหลังจากที่ Sonny นะครับใช้ยานะครับจะทำให้ Sonny เนี่ยได้รับเลือดมากขึ้นกว่าเดิมเนาะสามหน่วยนะครับเป็นระยะเวลา สิบสอง วินาทีนะครับส่วนทักษะ skill ของ Sonny นะครับผมก็จะมาตามนี้เลยนะครับโดยเลเวลแรกเนี่ยผมก็จะมาฝั่งขวาเนาะความสามารถของมันนะครับก็จะเป็นการลด cooldown skill ของเรานะครับให้ reset เร็วขึ้นกว่าเดิมเนาะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับส่วน skill level ที่สองนะครับผมก็จะมาตรงกลางนะครับความสามารถของมันนะครับก็จะเป็นการลด cooldown นะครับของการ recharge skill ของเราเนาะให้ recharge เร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับหลังจากที่เราใช้เสร็จไปแล้วเนี่ยสองวินาทีเนาะและ skill level ที่สามนะครับเลเวลสุดท้ายนั้นผมก็จะมาตรงกลางเช่นกันนะครับความสามารถของมันนะครับจะทำให้เรานะครับสามารถแยกเสียงได้นะครับว่าเสียงตรงนี้นะครับเป็นเสียงของเหยื่อนะครับหรือว่าเสียงของ killer เนาะส่วน skill ทีของ Sonny นะครับผมก็สามารถตามนี้เลยนะครับหากใครอยากเล่นเซต perk ตามผมนะครับก็สามารถอัพตามผมไปเลยเนาะและสุดท้ายครับคุณสมบัติด้านล่างนั้นผมก็สามารถตามนี้เลยนะครับโดยค่า stamina เนี่ยหรือว่าแต้มสีเขียวนะครับผมก็จะไปอยู่ที่บวกสิบห้าเนาะมันก็จะรวมได้ที่ ห้าสิบ หน่วยนะครับและสุดท้ายครับค่าความชำนาญครับหรือว่าแต้มสีม่วงเนี่ยผมก็จะไปอยู่ที่บวกสิบเอ็ดนะครับมันก็จะรวมได้ที่ สามสิบหก หน่วยเนาะซึ่งก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมในเกมนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับและก็อย่าลืมนะครับตอนนี้นะครับช่องผมนะครับสามารถสมัครสมาชิกได้แล้วเนาะหากใครอยากจะเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมนะครับหรืออยากสนับสนุนผมนะครับอีกหนึ่งช่องทางเนาะก็สามารถสมัครสมาชิกผ่านลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันในเกมเลยดีกว่าครับกับ Sonny สายวิ่งหรือว่าสายจุกเนี่ยในเกมมันจะจุกสนุกขนาดไหนครับเกมแรกครับกับ Sonny ในด่าน gas station ครับเหมือนจะเป็นตอนกลางคืนด้วยนะแต่ไม่ใช่ตอนฝนตกนะครับถือว่าโอเคอยู่แล้วเหมือนกับว่าเราอัดคลิปทุกครั้งเนี่ยด่าน gas station ต้องออกใช่ไหมแล้วก็ด่าน Structure House อีกด่านหนึ่งนะครับโอ้โหสองด่านนี้มาบ่อยเหลือเกินวันนี้ผมพา Sonny นะครับมาเล่นสายจุกเนาะแต่จริงๆก็ไม่ใช่สายจุกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับเป็นสายวิ่งซะมากกว่าเนาะ คือแบบว่าถ้าเอาไปจุกก็อาจจะตายได้ครับเพราะว่าเลือดเราน้อยเหลือเกินสิบห้าหน่วยโดนตีแบบสามทีก็น่าจะตายแล้วมั้ง แต่ว่าก็ต้องบอกว่าสายนี้นะครับสามารถเปิดประตูได้เร็วอยู่ถึงจะไม่ได้เร็วขนาดนั้นแต่ก็ไม่ได้ช้าครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลางสายนี้ถือว่าโอเคนะ ใครอยากลองเอาไปเล่นก็เอาไปเล่นได้ครับเกมนี้มีใครบ้างเนี่ยมีคุณลุง HANDS ครับมีโบนแล้วก็ซิซี่เนาะ เกมนี้ใส่ฟิวไม่ได้ครับ เพราะงั้นเราต้องเปิดประตูเท่านั้นเราอาจจะไปเข้าเอ่อแบตเตอรี่เนาะแต่ว่าเกมนี้อาจจะต้องมีกระดูกไปด้วยครับ เพราะว่ามีคุณลุง HANDS เนาะเขาอาจจะใส่ไฟฟ้าไว้ครับเพราะงั้นต้องระวัง เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปก่อนเลย เว้ยชนทำไม คุณปู่นั่งตรงนี้หรือเปล่า เจ๊เอ๋โอเคไม่มีครับ เฮ้ยมันเป็นตอนฝนตกนี่หว่า เดี๋ยวก่อน ผมนึกว่าไม่ใช่ด่านฝนตกโอ้โหไม่ชอบเลย gas station ฝนตก โอเคตรงนี้ไม่มีกับดักครับ ไปได้ แต่เมื่อกี้เหมือนจะมีคนอยู่ในบ้านด้วยนะ เขาอาจจะออกมาหรือเปล่า ต้องระวังให้ดี ถ้าเราเข้าได้ก่อนจะดีมากครับเฮ้ยมีคนอยู่ข้างใน มีคนอยู่ข้างในไง โอ้โห แล้ว pick lock แตกพอดีแย่มาก ยังไงครับ ตันหน้าไปหนึ่งทีไง แค่นั้นแหละ ยืนทำไม ผมก็ขอตันหน้าไปซักหนึ่งที pick lock เราแตกได้ไงเมื่อกี้ โอ้โหเราพิษนานเหมือนกันนะ เฮ้ย เราไปเก็บกระดูกทำไม ซิซี่อยู่ไหนครับ มันกำลังมา ไม่มาละ มันเป้าเลยครับเพราะว่าประตูนั้นผมเปิดแล้วไงเออข้างในนี้น่าจะมี pick lock นะครับ เกมนี้กล่องฟิวน่าจะอยู่ข้างนอกปะใช่ไหม โอเคอยู่ข้างในนี้ครับแต่เราไม่ใส่อยู่ละ เฮ้ยข้างนอกมีคนอยู่อุ้ยแล้วโดนไฟช็อตอื้อหือ ผมกำลังจะเปิด pick lock โดนไฟช็อตได้ไงเปิดเลยแล้วกันถ้างั้นเปิดไว้ก่อนเผื่อเพื่อนมาใส่ครับ โอเคเรียบร้อย น่าจะยังไม่มีใครขึ้นมา ผมก็ขอ pick lock ก่อนแล้วกันนะ เรียบร้อยครับสองอัน ข้างในนี้มีคนหรือเปล่ามี killer อยู่ข้างนอกน่าจะเป็นคุณลุงโบนแล้วก็มีคนกำลังเข้ามาครับ เฮ้ยไม่มาหรอ ยังไงมาหรือเปล่า ผมรอตันเลยถ้ามาตันหน้าไปหนึ่งที ตันไปอีกทีหนึ่งไม่โดน มุดเลยแล้วกันไปโดดดีกว่า ไม่เล่นแล้วครับเดี๋ยวตาย ตอนแรกคิดว่าเขาจะมาไง เราก็เล่นรออยู่ตั้งนานที่แต่ไม่มาไอ้บ้าเอ๋ยขอโทษไปก่อนครับเลือดเราเหลือน้อยมากเลย อาจต้องไปใช้ยา ผมยังไม่เห็นคุณลุงแฮนเลยนะเห็นแค่โบนครับกับซิซี่ จริงๆเราใช้ยาขวดเล็กก็น่าจะเต็มแล้วปะ อุ้ยแต่ข้างหน้าขวดใหญ่ งั้นก็ขอขวดใหญ่เลยแล้วกันนะครับ ใช้ไปเลย น่าจะเลือดเต็มเลยเนี่ยโอเค เดี๋ยวเราไปแบตเตอรี่ที่เดิมครับตรงที่เราเปิดประตูไว้เนาะ ข้างบนนี้มีคนปะเนี่ย ไม่มี แต่ตรงนี้มี น้องซิซี่ยืนทำอะไรวะนะ อุ้ยคุณลุงแฮนมา มันมองเห็นผมเมื่อกี้ผมคิดว่ามันอยู่ข้างนอกไม่ใช่หรอ เดี๋ยวก่อน สองตัว ตรงนี้สองตัว ตรงนี้สองตัวเลย ไปดีกว่า อาจจะต้องไปโดดครับ อืมมาสองตัวเลย โดดดีกว่าเนาะ ไม่โดดเดี๋ยวตายครับ ทั้งโบนทั้ง HANDS เลยเมื่อกี้ โอ้โห แต่จริงเมื่อกี้ถ้าเพื่อนใส่ฟิวได้จะจะดีมากนะ เอาแล้วเพื่อนออกประตูไหนกันวะเนี่ย เดี๋ยวก่อน เฮ้ย เราฟิวมาแล้ว โอ้โห โดดมาพอดี โดดกลับดีครับ โดดกลับดีครับ รออะไรล่ะ ทันวะเนี่ย วิ่ง วิ่ง โอเค ขอบคุณครับ ใครเปิดฟิวให้น่าจะเป็น Ana เนาะ เกมที่สองครับกับ Sonny ในด่าน gas station ตอนกลางคืนอีกแล้วนะครับ รอบนี้น่าจะไม่ใช่ตอนฝนตกจริงๆแล้วล่ะ เพราะว่ามันเขียนว่า night ใช่ไหม มันไม่ได้เขียนว่า storm ครับ ซึ่งน่าจะใช่ โอเค ขอให้อย่าเป็นด่านฝนตกเลยครับ ด่านฝนตกมันเล่นยากเนาะ คือเมื่อกี้เรารอดได้มาเพื่อนเนาะ คือแบบเพื่อนออกประตูน่าจะเป็นประตูลับครับ แล้วก็ Ana เป็นคนเปิดฟิวให้ผมเนาะ ต้องขอบคุณเพื่อนจริงๆวิเกมนี้มี HANDS นะเนี่ย เออ เกมนี้มีใครบ้าง มีคุณลุง HANDS ครับ มี HITCHHIKER แล้วก็คุณลุงคุกเนาะ เกมนี้มีเหมือนจะเป็นคล้ายๆกับเกมเมื่อกี้เลยนะครับ แต่เกมเมื่อกี้เหมือนจะมีคุณลุงโบนใช่ไหม เกมนี้น่าจะเล่นยากขึ้นครับ เพราะว่ามีตัว trap ถึงสามตัวเนาะ โอเค เดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่าเกมนี้เราจะรอดยังไงดีกว่า คืออย่างน้อยมันก็ต้องเปิดประตูแหละเกมเนี้ย เพราะว่าถ้าจะใส่ฟิวอะยังไงก็มีคุณลุง HANDS ครับ ยกเว้นแต่จะให้เขาอะไปไกลๆแล้วเราไปแอบใส่อะไรเงี้ยน่าจะใส่ได้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปแบตเตอรี่เลยกัน มุดออกไปเจอใครไปเนี่ย ยึบอุ้ย skill ก็ยังไม่มีด้วย อุ้ยตรงนั้น Hitchhiker ครับ แอบก่อนละกัน เขาน่าจะไปใส่ trap ไว้ที่ประตูครับ ตรงนี้มี Hitchhiker คนเดียวนะ ซึ่งเอาไปละ อุ้ยคุณลุง HANDS อยู่ข้างหลังเรา ผมได้ยินเสียง เขาวาง trap ไว้ตรงนั้นด้วย ขอเปิดประตูหน่อยนะครับ อุ้ยยังไงเนี่ย โอเค ดีนะเราเอากระดูกมาด้วยครับ เพราะว่าเกมนี้มี Hitchhiker ไง มันมาละ มันรู้ดีเหลือเกิน โดดดีกว่าครับ เฮ้ย ตายปะเนี่ย โอ้โห วิ่งเร็วเกิน น่าจะมีสเกลแน่นอนครับ โอ้โห นอนเลยอะ เราเล่นรีบเกินไปนิดนึงนะ คือสายนี้ต้องบอกว่าเราบางมากครับ เพราะงั้นอย่าเล่นรีบมาก ถ้าเล่นรีบเกินเราตายแน่นอนครับ เมื่อกี้เราโดนตีสามทีคือเลือดแดงแล้วนะ คือเลือดแบบเหลือหนึ่งเลยครับ เอ้าแล้วเมื่อกี้เหมือน เหมือนเพื่อนจะปิดฟิวแล้วปะไม่ใช่ปิดฟิว ปิดแบตเตอรี่ครับ ใช่ไหม อุ้ยรอด้วยเพื่อน ผมขอไปด้วย ขึ้นไปตายปะเนี่ย อุ้ยแล้วเพื่อนออกได้แล้วครับ ผมวิ่งไปน่าจะไม่ทันว่ะ ผมว่าคุณลุง HANDS น่าจะไปละ ใช้ยาก่อนละกัน โอ้โห แล้วชนทำไมครับเนี่ย วิ่งไปแบตเตอรี่ ตันหน้าไปหนึ่งทีไป ตันหน้าหนึ่งที อุ้ย ไม่โดน ตันหน้าไปหนึ่งที ตันหนึ่งที รอบนี้โดนครับ ผมบอกเลยว่าเรานอนไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าเรานอนไปแล้วครับหนึ่งรอบเนาะ เพราะงั้นห้ามนอนอีก ถ้านอนรอบนี้คือตายเลยครับ ข้างในแบตเตอรี่เหมือนจะมีสองคนนะ เราอย่ารีบแล้วกันครับ ถ้าเรารีบเราอาจจะตายได้ ผมว่าคุณลุงคุกน่าจะเอากุญแจไปใส่ละ คือโดนตีไม่กี่ทีก็จะตายแล้วเนี่ย ตีแรงเกิน เกมนี้จะรอดยังไงครับเนี่ย ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาใช้ skill ปิดแบตหรือยังนะ แต่คิดว่าน่าจะใช้เลยครับ แบตอยู่ไหนเอ่ย ตรงนี้ไม่มีกระดูกด้วย อุ๊ย ผมว่าแล้วโหแท็บสองอันสามอันเลยครับข้างใน ทั้งของแฮนแล้วก็คุณลุงคุก เยอะเหลือเกิน ขออนุญาตเปิดประตูก่อนเลย โอ้แล้วเปิดยาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับ ผมว่าเขาน่าจะเข้ามาก่อนแน่เลยอ่ะ เขาน่าจะรู้ คือผมบอกได้เลยว่าเราต้องห้ามโดนตีถ้าเราจะโดด เพราะถ้าเราโดนตีแล้วเราโดดไปเนี่ย เราตายแน่นอนครับ คุณปู่เลเวลสองแล้ว โอ้โห เร็วมาก จะเสร็จแล้วอีกนิดนึง อีกนิดเดียว โอเค เรียบร้อย ยังไม่มีใครมา ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่านี้เขาได้ใส่ระเบิดไปปะ โอเค ไม่ได้ใส่ครับ ปิดไปก่อนเลย ปิดแล้ววิ่งไง ลุงแฮมไม่ได้ใส่ไฟฟ้าไว้ครับ แต่คุกมา ใจเย็น ใจเย็นพี่ ใจเย็นนะ ผมว่าผมตาย ตรงนี้ไม่มียาด้วยครับ แต่ข้างหน้ามีนะ อย่างน้อยขอยาก่อน โอเคเรียบร้อย คุณปู่เลเวลสามแล้วครับ killer ข้างในสองตัวนะ โอ้โห น่าจะตาย ผมว่าผมน่าจะตาย ผมน่าจะตายแน่นอน เลือดเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ไม่น่าจะรอดมั้งเนี่ย killer ไล่กันดุมากเลยครับ เกมนี้ ผมใช้ยาไปเยอะมากเลยอะ คือเพื่อนเปิดประตูอีกฝั่งหน่อยได้ไหม หรือไม่ก็ใส่ฟิวให้ผมหน่อยได้ไหมครับ ตรงนี้เหมือนจะไม่มียาแล้วเนี่ย ยาน่าจะใช้ไปหมดแล้วครับ ไม่มีจริงด้วย ตรงนี้มีไหม ไม่มีเช่นกันครับ แย่ละ ยาข้างล่างหมดแล้วครับ ต้องขึ้นไปข้างบนละ ผมว่าเราอาจจะต้องแอบเข้าเจนอะ แบตเตอรี่ไม่ได้เลยครับ เขารู้ เฮ้ย โอ้โห อะไรครับเนี่ย มันวิ่งลงมาได้ไง จู่ๆก็วิ่งมาหาเลย แล้วเมื่อกี้เราอยู่ไกลมาก เราใช้ปิงตี ไอ้นี่โกง เกมที่สามครับกับ Sonny ในด่าน The Mill นะครับ หรือว่าด่านลงสีเนาะ ด่านนี้คือเราต้องเล่น safe นิดนึงครับ เพราะว่ามันเล่นยากจริง มันพอๆกับด่านเอ่อ Family House เลยเนาะ แล้วก็เราเนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างบางนะครับ เราไม่ได้อัพเลือดมาเลย สายนี้ต้องบอกว่าเอามาจุกได้ครับ แต่ว่าห้ามโดนตีนะ ต้องพูดอย่างนี้คือเอามาจุกได้แต่ห้ามโดนตี ถ้าโดนตีเท่ากับตายเลย โดน Johnny ตีเนี่ยผมว่าน่าจะ น่าจะสองฮิตครึ่งตายครับ พูดได้เลย เพราะว่าเราบางจริงเรามีเลือดแค่สิบห้าหน่วยครับ โอเค เหมือนเพื่อนจะทำเสียงดังแล้ว เดี๋ยวเราต้องรีบไปเปิดประตูเลยครับ เกมนี้มีใครบ้างเอ่ย มีคุณลุงคุกครับ แล้วก็โบนเนาะ แล้วก็สุดท้ายครับคุณลุงแฮน โอ้โห เกมนี้ตัวแถบสามตัว บอกเลยว่ายากจัดๆ เดี๋ยวเราขึ้นไปเลยดีกว่าครับ เกมนี้อาจจะไปเข้าแบตเตอรี่ดูก่อนนะครับ เพราะว่า ผมว่าเจนเนี่ยคุณลุงแฮนน่าจะน่าจะใส่เอ่อแท็บไว้เยอะมากเนาะ เดี๋ยวเราไปลองดูแบตเตอรี่กันครับว่าจะยังไง เหมือนจะมีคนอยู่ตรงนี้ ใช่หรือไม่ skill เรายังไม่มาด้วย ดูไม่ได้ครับ คุณปู่น่าจะนั่งตรงนี้ครับผมว่านะ นี่ไง โอ้ killer สองตัวตรงเนี้ย บ้าไปแล้ว ไม่อยู่เลยครับ ตรงนี้ใส่ trap ไว้แน่ๆเฮ้ยไม่ใส่หรอ แต่ว่ามีกุญแจของคุณลุงครูครับ น่าจะเปิดยากห้าสิบได้ปะเนี่ย โอเคไม่ยากครับ ได้อยู่ ขออนุญาตเปิดก่อน ถือว่าดีครับ เขาไม่ได้เอา perk เออเปิดยาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มาเนาะ แต่เราก็ต้องเล่น safe นิดนึง เพราะว่าเขาบางมากครับ เปิดได้แล้วหนึ่งอัน เหลืออีกหนึ่งอันครับ เหมือนจะมีคนมาแล้ว โดดก่อนเลย ไม่เล่นต่อครับ เล่นต่อมีหวังตายแน่นอน คือเราต้องเล่น safe นิดนึง เพราะว่า เราบางนี่แหละ อย่างที่บอก เรามีเลือดแค่สิบห้าเนาะ ประตูนี้เพื่อนน่าจะยังไม่เปิด ขออนุญาตใช้ยาครับ เราใช้ยานี้น่าจะเลือดเต็มเลยนะ เพราะว่าเลือดเราน้อยจริง แต่เราก็มี perk Extra Diff ด้วยครับ ที่เราใช้ยาได้เพิ่มขึ้นเนาะสามหน่วยนะครับ คุณปู่เลเวลสองแล้วรวดเร็วเหลือเกิน อาจจะต้องไปจิ้มหรือเปล่าอย่างนี้ แต่ว่าผมว่าคุณลุงโบนวางระเบิดไปแน่เลยอะ โอเค เปิดประตูไปก่อนครับ ประตูนี้ เดี๋ยวเอากระดูกไปด้วยแล้วกันครับ เผื่อแบบอาจจะไปจิ้ม แต่ก็ไม่อยากไปจิ้มเท่าไหร่เพราะว่ากลัวตายครับ อืม ตรงนี้มีคนไหม มีคุณปู่นั่งตรงนั้นครับ เพื่อนผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอยู่ไหน อาจจะอยู่ข้างล่างเนาะ โอเค ตรงนี้มี pick lock ครับ ขอ pick lock ไปเปิดประตูก่อนได้ไหม อย่าเพิ่งมา ตรงนี้มีไก่นะ ระวัง โอเค เหมือนจะมีคนมา ไปเลยครับ มีคนจิ้มแล้ว โอเค คุณลุงโบนไปเลยครับ เราเปิดประตูต่อ เขาน่าจะไปไล่คนที่จิ้มแน่นอน เพราะงั้นเราน่าจะเปิดประตูได้ครับ อย่าเพิ่งตายนะเพื่อน รอให้ก่อน เรากำลังจะเปิดประตูให้นาย โอเคครับ เปิดเสร็จแล้ว ผมอยากไปเปิดประตูข้างในก่อนแล้วค่อยเตะเจนอะ ตรงนี้ไม่มี pick lock ด้วยครับ pick lock อาจจะอยู่ฝั่งนี้ มีไหม โอเคมีครับ ขอ pick lock ไปเปิดประตูก่อน แล้วค่อยไปเตะ gen ครับ อุ้ยแล้ว Leland ตายแล้ว ไม่ มีคนเข้ามาแล้วหรือเปล่า อุ้ยทันปะเนี่ย โอเค ทันอยู่ นึกว่าจะไม่ทัน คุณปู่กลับมาเลเวลหนึ่งอีกรอบเลยครับ เมื่อกี้เหมือน Leland จะจิ้มไปหนึ่งครั้งใช่ไหม แต่เขาน่าจะเอา perk จิ้มมาครับ ซึ่งโอเคอยู่ คุณปู่กลับไปเลเวลหนึ่งอีกรอบ เรียบร้อย ถึงเวลาที่เราต้องเตะ gen เหลือแค่เตะ gen เท่านั้น เราก็จะรอดแล้ว เตะครับ ซึ่งเราก็จะเตะนานนิดนึงนะครับ เพราะว่าค่าความแข็งแกร่งเราเนี่ย มีแค่สามสิบห้าหน่วยเนาะ แต่ก็ไม่นานเท่า Connie ครับ เพราะว่ามันก็อยู่ในเกม balance แหละ เซตนี้เล่นได้ครับ หลายๆสายเลย แต่ว่าแนะนำว่าอย่าอย่าโดนตีครับ โดนตีเท่ากับตายเลย ผมปิดเสร็จแล้วไง มีคนจะมาหรือเปล่า เมื่อกี้เหมือนจะมีคนตายด้วยนะครับ คุณป้าเวอร์จิเนียตาย killer น่าจะอยู่ น่าอยู่ฝั่ง gen หมดแล้วครับ เอ้ยไม่ใช่ น่าจะอยู่ฝั่งแบตเตอรี่หมดแล้วครับ เหมือนเพื่อนจะไปที่นู่นกันเนาะ มาเร็วคนนี้ มาเร็ว รออะไร มีคนมาไหม ยังไม่มีครับ มีแค่เพื่อนมา เกมนี้ถือว่าผมช่วย Connie อะเนี่ย มีคนกำลังมา คุณลุงแฮน ไม่ ยังไงครับ อุ้ยมันไปปิดแน่เลย ทันปะเนี่ย ไปเลยครับ ไม่อยู่แล้ว โอ้โห เกือบไม่ทัน
I saw something sitting on your bed.